ไปบ่ไปเที่ยวอีสานน้องสิลวกผักหวานตำแจ่วบองไว้คอย เปิดประตูสู่อาเซียนจักหน่อย มาเดินตามฮอยอีสานเฮานำกัน นำกันละนำกันนำกัน นำกันละนำกันนำกัน สวัสดีค่ะ นกพรพนาค่ะ วันนี้นกก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่น้องแฟนเพลงทุกทุกคนนะคะสำหรับการติดตามกับนกพรพนา สังกัดค่ายอิสานตะวันแดงเรคคอร์ดนะคะ แล้วก็บทเพลงทั้ง สาม ผลงานเพลง ไม่ว่าจะเป็นชวนอ้ายเที่ยวอีสานนะคะ งานธาตุพนมตรมใจ และก็ที่หนึ่งของอ้ายต่อถ่ายมีไผบอนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ